ไอ้มอเตอร์ รู้แดงเหรอ แยกแดงเหรอพ่อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาผู้ชมมาพบกับ เตาไฟฟ้าชีวมวลนะครับ ซึ่งเราทำจาก น้ำมันที่เหลือใช้แล้วนะครับ ผสมกับ ออกซิเจนนะครับ แล้วก็มาเป็นพลังงานความร้อน ที่สามารถใช้ได้ในครัวเรือนนะครับ อย่างประหยัดนะครับ จะมีพัดลมนะครับ ช่วยเป่าไล่ ไล่นะอากาศไล่ ซึ่งในอันนี้เราใช้น้ำมัน ที่เหลือใช้น้ำมันพืชนะครับ ที่เหลือใช้แล้วนะครับ ที่ทอดซ้ำแล้ว ประมาณ นิดเดียวนะครับ แล้วก็ ใช้กระดาษทิชชู่นะเป็นตัวล่อไฟนะครับ จากนั้นก็ปล่อยลมเข้าไป เห็นว่าใช้ความร้อนในระดับที่ ดีมากนะครับ สามารถปรุงอาหารได้สบายเลยนะครับ นี่คือลักษณะเปลวไฟนะครับ เห็นว่าร้อนนะครับ เหมือนแก๊ส ที่เราซื้อจากท้องตลาดนะครับ การมาเอาน้ำมันที่เหลือใช้มารีไซเคิล หรือว่า reuse นะนำมาใช้ใหม่นะครับ ให้เกิดพลังงานความร้อน ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ พี่น้องของเรานะครับ ช่วยกันประหยัดในท่ามกลางเศรษฐกิจ ช่วงนี้นะครับที่อะไรก็ มีราคาแพงขึ้นนะครับ ไม่ว่าเป็นราคาอาหาร แก๊สหุงต้ม น้ำมันก็ดีนะครับ เห็นว่าเปลวไฟร้อนระอุนะครับ ซึ่งแค่ใช้น้ำมันพืชนิดเดียวเองนะครับ ก็สามารถให้ความร้อนที่ใช้เวลานาน ที่สามารถปรุงอาหารได้สบายเลยนะครับ เช่นการต้ม ของที่ใช้เวลานานนะครับ ไม่ว่าต้มเป็น พวกเนื้อต่างๆนะครับ เราใช้มอเตอร์นะครับ ที่เป่ากระแสลมเข้าไปนะครับ ประมาณค่าแรงค่าไฟนะครับ ประมาณ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ไล่ไปตามท่อ นะครับตามท่อนะครับ นี่เห็นว่านะครับ นี่ครับนี่คือตามท่อ ซึ่งมีน้ำมันรออยู่แล้วนะครับเห็นว่า จะให้ความร้อนที่ดีมากนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น สิ่งใหม่นะครับทางเลือกใช่ทางเลือกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ว่า อันนี้ เรามีทางเลือก ที่ดีนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ เจ้าของแบบนะครับ ที่เราได้ ถือว่าไม่ได้ทำเพื่อการค้านะครับทำเพื่อใช้ในครัวเรือนนะครับ ไม่ได้ทำเพื่อการค้าทำในครัวเรือน ที่แบ่งปันกันนะครับ ให้พี่น้อง ได้ลด ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ซึ่งในยุคปัจจุบันนั้นค่าครองชีพสูงขึ้นนะครับ เปลวไฟนะครับ ร้อนมากนะครับ เหมือนแก๊ส ที่หุงต้มที่เราซื้อทั่วไปในท้องตลาดนะครับ นี่ใช้เวลานานแล้วนะครับ น้ำมันนะครับ ใช้เวลามืดนิดเดียวนะครับ ก็สามารถ ใช้ได้นานนะครับ เปลวเทียนไอเปลวไฟนะครับ ให้ความร้อนได้สูงมากนะครับ สามารถปรุงอาหารได้สบายๆเลยนะครับ นี่คือนะครับเห็นว่า นี่คือสิ่งใหม่ๆ ที่เราควรจะนำมาใช้นะครับ น้ำมันที่เหลือใช้ในครัวเรือน ที่ทอดซ้ำแล้วซ้ำอีก ซึ่งมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ แต่เรานำมาใช้ มาให้เกิดพลังงานความร้อนได้นะครับ